สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้อีสานค่ะค่ะ มาเด้อมาเด้อจวดจาดฝัดบึม คิดถึงแม่ขึ้นมา ลูกก็จะซุปหน่อไม้ น้ำตาลูกลินไหล กล่อง กระติบข้าวนะคะกระติบข้าว มาอยู่ยี่สิบเอ็ดปีหมอคือบ่ดำมาสนาวกับคนสะอาดเนาะ กระ กระติบข้าวเหนียวแม่ให้มาก็ยังป้องป้องมี หลายอย่างมีทุกมีอีกเยอะนะมีซื้อตู้มาใส่กระติบข้าวอย่างเดียว กระติบข้าวเหนียว ภูมิใจที่เป็น คนอีสาน อีสานพอเพียงไม่ได้แปลว่าไม่ให้รวยนะจ๊ะมาเลย วันนี้ Vivi มีหน่อไม้นึกยังไงไม่รู้อยาก เห็นปลาแห้งเนาะมันมีปลาแห้งอยู่ใน ก็จะ คิดถึง คิดถึง ยายโอมาเด้อคั่วข้าวคั่ววัตถุดิบเพราะว่า Vivi เดินออกไปข้างนอกที่คลิกเข้ามาในดูคลิปก็เลยไปเก็บนะกำลังงอกเต็มเลยนะคะ ดูสิ อุ้ยหอมผักสะระแหน่ สปลูกใส่กระถางปลูกหอมสะระแหน่ใส่กระถางนะคะดูสิ เฟปฟมินวันนี้จะทำซุปลาวซุป bamboo soup bamboo soup พริกป่นข้าวคั่ว พระเอกของเราน้ำปลาร้าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้มน้ำปลาร้าก่อนเดี๋ยวกำลังขูดอยู่นี่ <laughs> ขูดบ่แล้ว กำลังใช้ส้อมขูดนะคะขูดแล้วก็ ตัดเป็นท่อนๆเอาไปอู คำว่าอุคืออะไรเอาไป ต้มใส่น้ำปลาร้าก่อนค่อยมาซุปนะคะ แล้วก็การซุปเราก็ไปคั่วพริกถ้าไม่มีพริกสดถ้ามีพริกสดหอมหัวแดงนะคะบอกขั้นตอนในการซุป ใส่หอมหลายๆใส่ ใส่สะระแหน่ใส่หอมแดงลงไปมันจะอร่อยมากนะคะ วัตถุดิบถ้าเราทำเองมันจะหอม เพราะว่า Vivi ชอบทำเองเพราะว่าถ้าไปซื้อเขามันจะ เหม็นหืนๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเราต้องคั่วเองทำเอง ขยันทำเองพละขวดปลาร้าเลี้ยงแถว กลับบ้านเดี๋ยวอีกสองปีย้ายไปจะไปขายก๋วยเตี๋ยวหรือจะไปขายน้ำปลาร้านี่แหละขายน้ำปลาร้าแข่งกับเจ้าปูมันก็ได้ คนอีสานบ่ยานไผว่าซานเอา คน ใช่ จากอีสานบ้านนา มาอยู่กรุง มาอยู่เมืองนอกจากเด่นทุ่งลุยลาย มาเด้อ กำลังต้มแล้วไฟกำลังเดือดแล้ว เดือดแล้ววิหั่นหั่นนะคะซุป เดี๋ยวจะไปหาผักเดี๋ยวจะถ่ายดู กำลัง อุ่นๆน้ำปลาร้านะคะการที่ทำ Vivi เหรอทำได้ทางอาหารฝรั่งไทยอิตาลี อาหารยุโรปอาหารอีสาน ทุกวันนี้ฝรั่งก็กินข้าวเหนียวอยู่นะ <laughs> Vivi เห็นฝรั่งไปเมืองไทยเนาะ คุณสามีเขาก็ชอบกินนิดนึงนิดนึงเขาบอกเขาชิมด้วยแต่เขาจะทานกับเวลาเราไก่ย่างแค่นั้น ผัดผักรวม แต่พวกอย่างนี้เขาทานไม่เป็นหรอก เขาไม่ว่าเราเพราะว่าพอแล้ว ว่าเราทำเหม็น <laughs> ของเหม็นพวกเราชอบ ชีวิตฉันขาดปลาร้าไม่ได้ ไปไปมันสิบ่แล้ว น้ำไหลไหลย้อยใครอยาก ซุปหน่อไม้สักหนึ่งกล่องไหม ข้าวเหนียวสักกล่องเอากล่องเล็กกล่องใหญ่เอากล่องเล็กกล่องใหญ่บอกมา เอากล่องเล็กกล่องใหญ่ป้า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  กลืนน้ำลายหลายรอบแล้วไปนึ่งข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวเต็มเลยนะ แช่เอาไว้ จะนึ่งเสร็จก็เลยรีบมาทำยั่วยั่วน้ำลายให้เพื่อนๆก่อนมามาป้าป้าจวดจาดฟาดบึ้ม ขูดต่อก่อนขูดแป๊บเดียวแล้วก็ต้ม ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ค่อยเอามา โขลก ค่อยเอามาใส่ครกครกนะคะ ไปเลยลาวซุป ซุปหน่อไม้ปาด เป็นตาแซ่บแถวสันเดี๋ยว มีปลาแห้งอยู่นะ